หนุ่มกุดชุมเงาปีศาจจงโชคดี
ไปลูกไป
สาม ไป หมุนตัวได้นะครับ เออ เออเปิดนะครับ เออ ยอดทงแล้วก็ว่างได้ หลายลีลาวาดเสียวมากๆ เงาปีศาจ หัวไฟเปิด บางทันทีบ่ยืดเยื้อนะครับขั้นลำลีลำไล่ เฮ้ย
เห็นวัน
ควันหน่อยๆจางๆ เออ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  เออหางดี ผู้ยังตั้งท่ารับน้ำนะครับ ตอนนี้เพิ่นเบาได้นะครับอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับอาจารย์สร้างบังไฟนำ เอฟซีทางตำนำแม่นยังก็เกิดขึ้นได้